ตกลงน้ำหิ้งพระต้องถวายหรือเปล่าถวายก็ได้ ไม่ถวายก็ไม่เป็นไร คือใครพอใจในการถวายก็ถวายไปไม่ได้ผิดเกิดกุศลไหมถ้าเรามีใจปีติยินดีเกิด แต่การถวายน้ำนั้นอย่ามีมิจฉาทิฐินะ เช่นถวายน้ำ ไปอ้อนวอนขอร้องอธิษฐานขอให้น้ำนี้ช่วยให้ข้าพเจ้ามีความสุขประสบความสำเร็จร่ำรวยเงินทองมีโชคลาภวาสนาบังเกิด คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองสุขสมหวังสบายใจ อันนี้ผิดนะเป็นมิจฉาทิฏฐิคิดว่าพระพุทธรูปจะบันดาลอะไรให้เราได้ถ้าอย่างนี้อย่าถวาย ถ้าถวายเราบอกถวายเป็นอามิสบูชาเจตนาตัวเดียวคือเพื่อบูชาแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอันนี้ไม่ผิด ถวายไปเลยแต่คำถามคือเราถวายน้ำกันทุกวันนี้มันถวายแบบนี้ไหมล่ะไม่ไง เราอ้อนวอนขอร้องอธิษฐานกันแล้วอธิษฐานกันอีกอ่ะใช่ไหมล่ะบางคนอธิษฐานน้ำแห้งคาแก้วแล้วยังอธิษฐานไม่จบเลย ยังอธิษฐานไม่เลิกเลย เพราะฉะนั้นใครพอใจในการถวายน้ำหิ้งพระมีความสบายใจถวายไปเลยไม่ได้มีใครว่าอะไรมันไม่ได้ผิด แต่อย่าไปถวายแล้วไปนั่งขออะไรถ้าขออะไรปุ๊บผิดทันทีเป็นมิจฉาทิฏฐิ